พลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอก รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยถึงเส้นทางที่อาจได้รับผลกระทบจากการชุมนุมวันนี้ โดยขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปจนกว่าจะเสร็จสิ้นการชุมนุม ซึ่งเส้นทางที่อาจได้รับผลกระทบจะเป็นเส้นทางรอบสนามหลวง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและทำเนียบรัฐบาล ได้แก่ถนนราชดำเนินตลอดสาย ถนนประชาธิปไตย ถนนนครราชสีมา ถนนตะนาว ถนนนครสวรรค์ ถนนพิษณุโลก ถนนดินสอ ถนนศรีอยุธยา ถนนลูกหลวง ถนนพระรามห้า ถนนหลานหลวง และสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า โดยแนะนำให้หลีกเลี่ยงไปใช้เส้นทางรอบนอก ส่วนผู้ที่จะสัญจรระหว่างฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรี สามารถใช้สะพานกรุงธน สะพานพระรามแปด สะพานพระพุทธยอดฟ้าสะพานพระปกเกล้าและสะพานพระรามเจ็ดได้ โดยกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้จัดเตรียมกำลังตำรวจจราจรคอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนน เพื่อให้ประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุด จุฑามาศรักษาพันธ์ รายงาน